เออตายสอง เออหมดตีปะเนี่ยหมดแล้วโอ้ยกระสุนมันก็หมดแล้วเออ Combat Master Mobile เปิดใหม่กันอีกแล้วหลังจากที่คราวที่แล้วเป็น Combat Master ใช่ไหมที่ผมเคยเล่นไปวันนี้เป็น Combat Master Mobile ครับทุกคน <laughs> ผมโหลดเกมมาแล้วเนี่ยมาลองดูซิว่ามันจะยังเหมือนเดิมหรือเปล่าก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้gongzaด้วยนะครับผม Codashop เว็บเติมเงินสุดเจ๋งสำหรับ GAMER ทุกท่านเติมไวได้ทันใจมีโปรโมชั่นเด็ดๆโดนๆทุกๆเดือนมีเกมหลากหลายมากมายให้เลือกสรรไม่ว่าจะเป็นเกม พี ซี หรือว่าเกมในมือถือก็สามารถเลือกเติมได้อย่างสะดวกสบายมีหลายช่องทางในการชำระเงินไม่ต้องง้อบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตให้ยุ่งยากหากใครสนใจใช้บริการ Codashop นะครับสามารถคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับผมฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับ Codashop ครับ โอเคครับผมเข้าเกมมาแล้วโอ้โหสิ่งที่เราเห็นอย่างแรกเลยคือด้านขวาล่างนะครับก็จะมีในส่วนของแชทแล้วด้วยนะเออสามารถ add เพื่อนกันได้แล้วนะครับผมไม่ได้เล่นคนเดียวแล้วนะแล้วก็มาดูในส่วนของอาวุธกันบ้างดีกว่าแก้ไขชุดอาวุธนะครับเมื่อกี้ผมก็เพิ่งรับไอ้นี่ไปรับของไป ว้าวมีชุดอะไรอาวุธอะไรให้รับมั่งนะครับผมก็เพิ่งรับไป โอ้นี่มันปืนเดิมเลยเฮ้ยมีปืนคู่ด้วยเลย <laughs> ว้าวน่าสนใจ ว้าวเจ๋งจังเลยนี่ผมได้อันนี้มา กดใส่ยังไงจัดให้ใช่ไหมไอ้ยี่จัดให้เหมือนเดิมด้วยนะฮะไหนมาดูของขายบ้างสิว้าวเหมือนเดิมเลยฮะ มีสีแดงมีสีทองเฮ้ยมีอันนี้ปืนคู่ด้วยเว้ย เฮ้ยราคาสามสิบห้าบาทเองเหรอเฮ้ยถ้าเกิดอยากดูอย่าลืมกดไลค์กันเยอะคอมเมนต์มาเยอะเดี๋ยวไว้จัดให้ดูคลิปหน้าแล้วกันนะคลิปนี้ขอแบบลองก่อนผมว่าราคาถูกดีนะเล่นเร็วเลยแล้วกันครับมาโอเคเกมแรกครับกับ Combat Master Online นะครับอันที่แล้วเป็นเหมือนเรียกได้ว่าเป็นเหมือนเล่นคนเดียวก่อนอันนี้เล่นกับคนแล้วเฮ้ย ระบบเหมือนเดิมเฮ้ยวิ่งเหมือนเดิมเลย <laughs> วิ่งเหมือนเดิมเลยครับ โอเค โอเควิ่งเหมือนเดิมเลยนะครับ เอ้ยเอ้ยเดิมดีขึ้นดีขึ้นดีดีขึ้นนิดนึง โอเค reload โอ้โหยังเหมือนเดิมยังเหมือนเดิมยังไงก็ยังอย่างนั้น <laughs> ผมว่ายังเหมือนเดิมนะเออ เออโอเค ขวามี ซ้ายก็มีนี่ผมยังไม่ได้ปรับภาพอะไรเลยนะ ว่าไงครับเอ้ยแต่ว่ายิงผมว่ายิงแล้วดูเดือดขึ้น แต่ก็วิ่งยากเหมือนเดิมครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้เป็นคนถนัด ไม่ได้ถนัดพวกเกมมือถือแล้วนะ เออแต่นี้คือเราเจอคนแล้วใช่ไหมไม่ได้ยิงกับบอทแล้วนะ โอเคเลยเพื่อน reload เออ ว้าว การ control นี่ก็ลื่นไหลเหมือนเดิมกระสุนหมดลืม ตาย reload เออ ตายไปครับมา โอเคเลยการ control เหมือนเดิมมีปืนใครไม่รู้เก็บมาใช้ก่อน เออตายสอง เออหมดตีปะเนี่ยหมดแล้วโอ้ยกระสุนมันก็หมดแล้วเออ เฮ้ยตัวผมแดงด้วยว่ะเออ เฮ้ยมีคนเล่นมีคนเล่นปืนคู่แล้ว น่าสนใจเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวว่าทำให้ดูกันนะทุกคนอุ้ยปาระเบิดโดนสองคิวว่ะเลเวลสองแล้วว่ะเฮ้ยปลดล็อกปืนอย่างไว โอ้ย reload อืม ยิงก่อนยิงก่อน โอ้ยมัน protect you protect you protect you โอ้โหคุมอย่างยากปืนปืนหมดละปืนหมดละต้องเปลี่ยนปืนพกไม่ต้องเปลี่ยนพกอะขโมยปืนคนอื่นได้แหละมา เออกดค้างไปก่อนกดค้างไปก่อนปืนอย่างดีดเลยโอเค เฮ้ยก็ยังมีความมันเหมือนเดิมทุกคน ยังมีความมันเหมือนเดิมโอ้ย เออมา reloading เข้ามาเมียม reloading yeah เออ <laughs> เฮ้ยมันเล่นปืนคู่เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเพื่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า เออ เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันแป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวขอเดินก่อน มาดิเพื่อนผมมา เอากดกดไม่โดนผม ผมผมกดปุ่มไม่โดนอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เกมแรกไงเฮ้ยปืนทองด้วยว่ะมีคนเขาเติมเหรอเติมหรือบอท ไม่รู้ครับคราวนี้ อาจจะเจอบอทก่อนก็ได้นะเกมแรกอะไรอย่างงี้วอร์มๆก่อน แต่ปืนคู่นี่อาจจะเป็นคน อุ้ยอาจจะคนแหละกระโดดกันยิงขนาดนี้ <laughs> อาจจะคนเลยครับ ไหนเพื่อนเข้าไปแล้วหนึ่งลูก เบิร์ไปเลย สวย เออมาขอปืนคู่หน่อยเอ้ยนี่ได้จะได้ปืนคู่เรียบร้อย ไอ้ first win ว่ะ ว้าวมีอะไรให้เก็บเยอะเหมือนกันนะเนี่ยน่าสนใจน่าสนใจอู้ level up เลยครับว้าวว้าวว้าว ว้าว ว้าวปลดล็อกจำนวนขั้น อุ้ยมีคนมีปืนคู่แล้วว่ะเล่นต่อเล่นต่อเฮ้ยเลเวลขึ้นไวอยู่นะ มีชุดด้วยนี่ว่าผมได้ชุดนี้มาวิปริตมันต่างจากชุดแรกตรงตรงสี แค่นั้นเลยครับ รถไฟใต้ดิน team deathmatch ก็ยังเป็นด่านเดิมอยู่เนาะโอ้แต่เริ่มมาคือเล่นเลยนะ โอเค คลิปนี้อาจจะยังไม่ได้ปรับปุ่มอะไรนะครับเล่นแบบ first time ไปก่อน นะครับผม โอเค reload เฮ้ยเมื่อกี้ปืนคู่ปะผมเห็นปืนคู่ โอเค ปืนคู่ปะปืนคู่ปะขอเก็บปืนคู่มาใช้หน่อย อ่ะ อุ้ย ปืนคู่เฮ้ยแม็กเทนว่ะ แม็กเทนว่ะ เอาไปก่อนหนึ่งลูกหนึ่งลูก โอเคโอเคสไลด์ได้ยังสไลด์ได้เหมือนเดิมยังสไลด์ได้เหมือนเดิม โอเควิ่งขึ้นบนครับวิ่งขึ้นบนวิ่งขึ้นบนไป โอ้ reload อืม ไม่เอาเพื่อน <laughs> เล่นในมือถือเนาะก็ต้องเข้าใจตรงนี้นะมันอาจจะไม่ ไม่พลิ้วไหวเหมือนที่ผมเล่นโอ้เพื่อนระเบิด ระเบิด นี่ล่ะปลาแม่นมาละเพื่อนอุ้ยสไนแดง ว้าวสไนแดงก็มาว่ะ โอ้ โอ้ยอยากเก็บปืนคู่นี่ไงเก็บปืนคู่แล้ว เฮ้ย เฮ้ยโคตรเท่เฮ้ย reload reload คู่เลยเหรอเฮ้ยดูท่าเล็งดิท่าเล็งอย่างเท่เลย <laughs> อะไรวะเนี่ย เฮ้ยทำดีทำดีโอ้โหเล็งอย่างนี้ผมต้องเล็งกระบอกล่างหรือกระบอกบนนี่ครับ <laughs> โอเคคว้างมือก่อนเออ โอ๊ต ว้าว โอเค อยู่ไหนเพื่อนคว้างมือก่อนหนึ่งลูกอีกหนึ่งลูก อยู่ไหนวะ เป็นอีกหนึ่งด่านที่ผมเล่นลำบากเหมือนกันด่านนี้นะ อ๋อ reload เออโอเค กดไปดิครับ reload มีคนที่มาทางขวาปะ นี่ไงเอาไปไหนวะ โอเคฮึบ อ่าโอเค เสียงเพลงตื่นเต้นตื่นเต้น คงแบบฉบับโอ้โหคงแบบฉบับไม่ทันได้ยิงเลยครับ go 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 ขวามือเรามีนี่ กดจริงไม่โดนยังไม่ได้ปรับปุ่มปุ่มเล็กจังแต่เกมหน้าผมปรับปุ่มเดี๋ยว อ่าแต่ปืนแต่ปืนคู่นี่บอกเลยว่าระยะไกลแห้งครับผมบอกเลยว่าแห้งแน่นอน แต่ผมผมต้องเก็บปืนคุณแล้วล่ะมา ไหนลองหน่อยสิไหนลองหน่อยสิ สวัสดีครับเพื่อน เออมา ฮึบเอากดผิด reload ชอบตอน reload ว่ะ reload คู่เนี่ยปืนโคตรเท่เลย เฮ้ยเฮ้ยชึบปุ๊บชึบปุ๊บ มาดิครับเพื่อน เอออุ้ยชอบชอบ <laughs> กระสุนโคตรเยอะหกสิบสี่นัดนะ ซ้ายมีเออ เออ เฮ้ยก็ยังเป็นเกมที่เพลินๆอยู่ดีนะแม้ว่ามันอาจจะยังคล้ายๆอยู่แต่ผมว่าไม่ได้เหมือนขนาดนั้นแล้วนะ เฮ้ยวาด อ๋อ draw draw แปลว่าวาด <laughs> ภาษาไทยแปลว่าวาดโอเคครับผมเสมอเสมอแหละเสมอ มีปรับในส่วนของ gyroscope ด้วยนะครับโอ้มีปรับหลายอย่างเหมือนกันนะ โอเคผมปรับภาพมาหน่อยแล้วครับให้ภาพมันคมขึ้นเนาะตอนแรกมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ปรับแต่งปุ่มสักนิดครับอ่าโอเคจะได้เล่นง่ายๆหน่อยเมื่อกี้รู้สึกว่ามันปุ่มมันเล็กไปผมกดไม่โดน ไหนมาลองลุยอีกสักเกมหนึ่งซิ เฮ้ยผมว่ามันก็ยังมีความสนุกเหมือนเดิมอะแต่ตอนนี้มันก็ไม่ได้เหมือน Call of Duty ไปทุกอย่างแล้วนะครับอ่าผมว่าโอเคนะผมว่าโอเคเลยโรงไฟฟ้าครับ ฮูราเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนไอ้นี่ดูมั้งไหม เราลองเปลี่ยนเล่นอย่างอื่นบ้างไหมเดี๋ยวเราลองหยิบหยิบ หยิบไปนี่มาเล่นบ้าง โอ้ก็สุดนะอ่าโอเค โอเคเลยเพื่อน ไม่เอา มาครับจะลองหยิบลูกอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยฮะเดี๋ยวเดี๋ยวนะ อะเมื่อกี้ทำไมมัน reload ท่านั้นวะ ผมขอลองเปลี่ยนเอ่ออาวุธมาเล่นบ้างดีกว่านี่ตั้งสาม อ่าโอเคตั้ง <laughs> ตั้งสามวะ โอเค เมื่อกี้ทำไมมัน reload อย่างนั้นวะ หมดไปแล้วจ้า เอาอยู่ไหนเพื่อน ไม่โผล่มาหน่อยเหรอเอ้า reload เออ เขาจะไม่โผล่มาหน่อยเหรอเพื่อน โอ้ อะไรวะลูกไหนลูกซองหน่อยสิลูกซองหน่อย
Too easy.
ยังยังโหดเหมือนเดิมว่าลูกซอง โอเคนี่ผมปรับให้มันกว้างขึ้นหน่อยนะครับ เออเออโอเคโอเค สวย reload ว้าว โอ้โหยิงยากไม่ไม่ โอ พี แล้วผมว่าลูกซองไม่ค่อย โอ พี แล้ว
See you on the other side.
ไม่ได้ โอ พี เหมือนตอนที่เล่นครั้งแรกอะครั้งแรกมัน โอ พี กว่านี้เยอะนะฮะ แต่ผมยิงไม่โดนเองก็อาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะอืม อู้ ผมว่าผมลองเล่น snipe ดูไหมลองเล่นดูครับลองพยายามลองเล่นอาวุธหลายๆอย่างดู เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเออ โอ้โอ้ reload เออโอเค โอ้ โอ้บังคับยาก <laughs> บังคับยาก เออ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 อุ้ยลูกซองระยะไกลก็มาว่ะหยุดรั้วหยุดหยุดรั้วโอเค อุ้ย snipe ว่ะ snipe ว่ะ snipe อุ้ย อุ้ย double kill โอเค อุ้ย อุ้ยยิงยากอยู่เล็งก่อนเล็งก่อน มาเปล่า โอ้ อ้าไม่โดนเออโดนแล้วโอเค reload อ่าฮะโอเค โอ้ ผมยิงไม่ทัน สายมาเปล่า อ่าเออโอเค เล็งนานหน่อย อุ้ยมีปลดล็อกมีดคุคิแล้วคุคิ คุคิมา อ้าวสุดหมดเหรอ reload ไม่หมดนี่หว่าเดี๋ยวสิบวินาทีสุดท้ายครับ ไหนไหนเออ ไม่โดน อ่า ไม่โดนสุดท้าย สวยครับ ชนะอีกแล้วนะฮะ เฮ้ย มันก็ยังเป็นเกมที่สนุกอยู่ดีนะครับ ก็ยังคงความสนุกอยู่นะครับ แม้ว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างนะครับ ที่ไม่ให้เหมือน Call of Duty ไปแล้วนะครับ Modern Warfare หรือ Warzone นะ แต่ผมว่าสนุกดีนะครับ ใครอยากเล่นก็ลองไปโหลดมาเล่นกันมาเล่นนะครับ เพราะว่าเป็นเกมฟรีเนาะ เออ ก็มีอีกหลายๆโหมดที่น่าเล่น มีการสร้างห้องได้ด้วยเนาะ อุ้ย น่าสนใจ ก็น่าจะเป็นอะไรที่สนุกมากขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับเกมนี้ Combat Master Mobile ได้ไหมใช่ไหมโอเค เดี๋ยวไว้คลิปหน้านะครับ ถ้าเกิดใครอยากดูเดี๋ยวผมมาจัดอันนี้เลยนะครับ ปืน ยูซี่คู่นะครับ ก็โอเคราคาไม่แพงนะฮะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ ก็กดไลค์กันเยอะ เดี๋ยวไว้ทำคลิปให้ดูกันต่อนะครับ โดยส่วนตัวคิดว่าปรับมาได้ดีขึ้นเยอะครับ ไม่ได้เหมือนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว คือ gameplay อาจจะยังคล้ายๆอยู่ แต่ว่าหลายๆอย่างก็ปรับไปเยอะครับ ถ้าสมมติว่าสมมติอย่างแต่ก่อนที่แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ คือมันเหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ว่าตอนนี้อาจจะเหลือสัก เจ็ดสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ถือว่าโอเคครับ ถือว่าผู้พัฒนาทำการบ้านออกมาได้ดี ได้ดีเลยล่ะนะครับ <laughs> ที่ว่าอาจจะไม่ให้มันเหมือนเหมือนเกินไปจนโดนฟ้องนะครับ โอเค วันนี้มาแล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ครับ เป็นกำลังใจ gongza ด้วยผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ